สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ NadchadaTravel นะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าท่องเที่ยวมาฝากทุกคนอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะใหม่ก็อยากจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับกรณีสำหรับใครนะคะที่เดินทางเข้าสู่ประเทศอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ แล้วมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่เกินกำหนดระยะเวลาที่ตม.อนุญาตให้อยู่ในประเทศอเมริกาแล้วเมื่อเดินทางกลับสู่ประเทศไทยหรือเดินทางออกนอกประเทศอเมริกาแล้วจะส่งผลอย่างไรบ้าง ซึ่งในแต่ละครั้งนะคะที่เราเดินทางเข้าสู่ประเทศอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ เราจะได้รับการอนุญาตให้อยู่ในประเทศอเมริกาได้ครั้งละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนั่นเองค่ะ และเรานะคะสามารถที่จะเช็คระยะเวลาที่เราได้รับอนุญาตให้พำนักอยู่ในประเทศอเมริกาในแต่ละครั้งได้ใน ไอ เก้าสิบสี่ นะคะ หรือที่หน้าพาสปอร์ตที่ตม.สแตมป์ให้เรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เดินทางเข้าสู่ประเทศอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแล้วคุณอยู่เกินกำหนดเมื่อคุณเดินทางกลับมายังประเทศไทยหรือเดินทางออกจากประเทศอเมริกาแล้วถ้าหากคุณอยู่เกินกำหนดไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ คุณจะไม่ได้รับโทษแบนหรือถูกแบล็คลิสต์ค่ะ นั่นหมายความว่าคุณสามารถที่จะเดินทางกลับไปยังอเมริกาได้อีกนะคะ รวมถึงถ้าหากคุณอยากเปลี่ยนสถานะวีซ่าเป็นวีซ่านักเรียนหรือเป็นวีซ่านักลงทุนหรือเป็นวีซ่าประเภทอื่นก็ตาม คุณก็สามารถทำได้โดยไม่ติดแบล็คลิสต์ค่ะ แต่ถ้าหากคุณอยู่เกินวีซ่านะคะ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน แต่ไม่เกิน หนึ่ง ปี คุณจะมีโทษแบนไม่ให้กลับเข้าประเทศอเมริกา หลังจากที่คุณเดินทางออกจากประเทศอเมริกาแล้วเป็นเวลา สาม ปีค่ะ และในกรณีที่คุณอยู่เกินจากที่ตม.อนุญาตให้คุณพำนักอยู่ในอเมริกาได้ในแต่ละครั้งนะคะ เกิน หนึ่ง ปีขึ้นไป คุณจะถูกแบล็คลิสต์หรือมีโทษแบนนะคะ ไม่ให้คุณกลับเข้าสู่ประเทศอเมริกา เป็นเวลา สิบ ปี หลังจากวันที่คุณเดินทางออกจากประเทศอเมริกาค่ะ และเมื่อคุณพ้นโทษแบนแล้วนะคะ คุณก็สามารถขอวีซ่าอเมริกาได้ใหม่ค่ะ แต่คุณจะได้รับอนุมัติวีซ่าอเมริกาหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่กงสุลนะคะ เนื่องจากว่าการที่คุณอยู่เกินวีซ่าถือเป็นการเสียประวัติการเดินทางนั่นเองค่ะ ส่วนในกรณีที่ใครนะคะที่เดินทางเข้าสู่ประเทศอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว และอยู่เกินกำหนดและในเวลานี้ยังพำนักอยู่ในประเทศอเมริกานะคะ นั่นหมายความว่าสถานะวีซ่าของคุณได้ขาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถยื่นเรื่องเปลี่ยนสถานะวีซ่าหรือ extend visa ได้นะคะ นอกจากในกรณีที่คุณจะยื่นเรื่องขอกรีนการ์ดด้วยการแต่งงานกับชาวอเมริกันค่ะ ส่วนสำหรับใครนะคะที่อยู่ในประเทศอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวในเวลานี้นะคะ และสถานะวีซ่าของคุณยังไม่ขาด แต่คุณรู้แล้วว่าคุณมีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ประเทศอเมริกาต่อ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ คุณยังสามารถทำเรื่องเปลี่ยนสถานะหรือ extend visa ได้ค่ะ ส่วนจะสามารถทำได้ด้วยวิธีการไหนบ้าง รอติดตามชมคลิปหน้านะคะ มายจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ และสำหรับใครนะคะที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ มายก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้รับทุกการแจ้งเตือนเกี่ยวกับวีซ่าจากมายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นะ บ๊ายบายค่ะ